วันนี้ Yaisom สิพาชม สวนมะนาวลุงภาษป้าบุญค่ะพี่น้อง อายุได้13 ปีแล้ว มาชมความดกด้วยกันค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงเสื้อไว้ก่อน <laughs> หมูเวียน
มึงอันบ่เอาถุงมาใส่เอาเก็บ
โอ้ยไปพี่ช่าง
กูก็พอได้กินนะพะวะ
เออ พอได้กินอยู่
โอ้ทางใน
เออนี่ดกเลยนะนี่
ทางในผู้เฮ้ย หน่วยใหญ่ทั้งพวก นี่เดี๋ยวมันตัวมันบ่งาม
บ่
มันลายอะไรครับขี้อันนั้น ก็มันสิลายหมูแดง
แดงจับ
แต่ส้มเลยค่ะ
เออ แดงกัดตา <laughs> มันแดงกัดนิมตา
เอ้ยเป็นไม้ตรงนี้ค่ะมันก็ใหญ่เลย
เออ เป็นไม้เนาะนี่ดกคักแท้นี่
นี่ค่ะกำลังออกดอก นี่ปูที่ดินนี่ซะแม่
แม่นบ่ ยังบ่ได้ตัดออกว่าไหม
มันอันนั้นเลยค่ะมันหนักนี่
นี่ปลูกใหม่บ่
มันหักกระคืนเลยค่ะ เบิ่งนะผม โอ้โหเอาออกตัวมันอันนั้น
เก็บเลยเลย แล้วจังไปเลือกออก
มันไปเก็บใส่ ปลายไปนั่นละ
แถมเอาไหม
โอ้ย
แถม10 กิโลข้าวเดียว <laughs> เก็บ10 กิโลข้าวเดียว ขายโลจากบาท
10 บาทเนาะ
10 บาท กิโลละ10 บาท
พี่น้องเอ้ยเหมือนยามันหลาย
เกี่ยวมังกรก็มีบาทนี่ เอ้ย
บางนกมาแม่บ่ได้ไปกินแกมังกรแต่มัน
นี่นี่ นี่หัวใหญ่
นี่มันบ่ใช่
แก้วมังกร
เลาะไปทางคุณแฮกหักตัวเลย
ทางไหน
ทางผูก นี่ทางพี่กระดกนี่ทางเบิ่ง โอ้อันนี้เกิดทับลำลึงตัว
รอดซุ้มมังนาว
เต็มที่
โอ้ย น้ำก็หัว
ใส่ว่าเครือมัน ใส่ว่าเครือนะ
10 กว่าปีแล้วยังเก็บสนุกอยู่
บุกไปก่อน
โอ้ยหล่นก็มีผู้
มันถูกใบตัดใบเตะ
แม่นบ่ โอ้
เอาแยกมันเถอะ
โอ้ น่ะ โอ้บ่ได้หล่นเลย <laughs> ปูขี้ดินอยู่
มัน
ปูขี้ดินอยู่นึกว่าหล่นกอง
เบิ่งไม่สม
โอ้ยออกไปบ่ได้บาทนี่
แล้วหน่วยกันหน่วยเขากับปั้นไม่สมเฮ้ย
โอ้
หน่วยมันก็
คักอีหลีผู้ดกคักอีหลี
หน่วยมันก็ ย่างอยู่
ติ
สภาพเราปะไม่เห็นคือดกไปเต็กคนเนาะ เท่าขนาดเท่าอะไรนี่เนาะ
10เท่าใดปีแล้วนี่
โย่13 ปีเลยเนาะ
ห่าน
34 ปีนะ
ติ อันนี้ก็ขึ้นเบิ่งเอาเนาะนี่ ต้องตัดออกอันนี้ก็ยังบ่ได้ตัดว่าแม่
โอ้ ไหนมัน
ดกแท้ๆ13 ปี
34 ปีละ
10 กิโลข้าวเดียว โอ้หน่วยใหญ่ หมดแดงไผ่บ่บาทนี่หมดงาม
น้ำได้
โอ้ส่วนนี้มีหมดงาม
ใส่ถุงใส่กระบุกบอก กระบุกอยู่ได้หรอ
อยู่สวนแล้วเกือบบุด
ไม่ยังประทายมากันศิลาก็ไปหรอกนะ
ทางใดทางพี่บ่
ว่าประทายศิลาเหรอ
โอ้ สิเก็บบางสีดาบ่มานี่
บ่เก็บกะ ไปแล้วก็ปืดหาย
นาวบักนาวสมัครคักแค่บาทนี่
มันก็ทำ
ดกคัก
เป็นมันก็ทำดิ
ปุ้ย น้อง สะอ่อน เป็นพิสิทธิ์ <laughs> เป็นพิจิตรเนาะ เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก
เอาแกว่า
<laughs> เป็นพิจิตร พันดกพิเศษ
มันออก ในแถวว่าง
โอ้ย หน่วยใหญ่ดกดกดก
ลูกโตโต โตโต ลำไยปิงปองก็กำลังเป็น
ป้าเฮ้ยมาเอาไปหน่วยนี่ใหญ่แท้
เดี๋ยว
เดี๋ยววางไว้ก่อนเลย ปื้ยปุ๊ ว่าเห็ดได้สิยื้อเถิงบัดนี้เฮ้ยมาเอาไหม
พอหันน้ำลายอยู่
หน่วยฮะ หน่วยฮะกำปั้นเนี่ย
ที่ก็เบิ่งอ่อนรอดเบิ่งปลูกตัวเบ้ยปลูก
โอ้ เอ้ยน้อง
กูว่ากูจะให้มียามแรงเด้กูตั้ง
หน่วยใหญ่ค่ะกองไว้ก่อน
นี่ว่าโต
ฮะ
เห็นมันยามแรงเด้
โอ้ยรวยเลย โอ้ยสวนนี้มีหมดงามแล้วนี่
มีได้
ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยโอ้ยรองเท้าบูทอยู่ นาอยู่สวน โอ้ย สูง เบิ่งพี่น้องไง
มาตั้งใจจะเอาคลิปไปเลย
ลูกโตโต
150 บาท มันจะมาเอาให้ละ นี่นี่
ไข่กระลักผักกระเด้าเดียว
โอ้ย ยุงกระลายเด้อ
หลายยุงลายก็เยอะ มะนาวกระดก เลาะมาทางพี่อันนี
น้ำพักกระเจ็บนี่เด้อ
้ ฝรั่งเก่าเนาะฝรั่งสาลีไร้เมล็ด ฝรั่งเก่าเพิ่นตัดต้น แตกยอดใหม่อุ้ยลำไย ลำไยพี่น้องไง ลำไยปิงปอง กำลังติดลูก
น้ำข้ามือเลยเสริม เดี๋ยวเอามือเอาออกเลย
ลำไยปิงปอง ไปทางใดก็มีต้นมะนาวขนาดตัด ไปหลายต้นเลยเนี่ยเพราะว่าแก่เนาะต้นแก่ด้วงเจาะก็มี ตัดแต่งพี่น้อง สูตรเคล็ดลับคือตัดแต่ง แล้วก็ปลูกในท่อ ท่อบ่มีคนดูแลง่ายดีค่ะ โอ้ยสมัยใหญ่กระดอกเดียหลายแท้ๆนี่ หลายหลายดกดกฮะ
มาถ่ายนะพวงเลย
เออ
ลงให้พวงนี่
เอ้ยดกแท้นี่โอ้โห
หักกันละ
นาวนาว
เอาละวะ แบบนี้ได้แบบนี้
เอ้ย แต่ละต้น ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง มะนาวแป้นพิจิตรพันธุ์ดกพิเศษ ดกอะไร ดกเหรอ
มึงรอดถ่ายแล้วบ่ได้นี่
ยัง
รอดมึงนู้ฮะเบิ่งนู้ฮะ มึงเบิ่งนู้
เอา รถซุ่มรถซุ่ม รถซุ่มมะนาว
นี่โห มึงเข้าเบิ่งนู้โห โอ้ย
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนาะนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งเอาโอ้ย ซุ้มมะนาวซุ้มมะนาว ยามแล้งกะดกยามฝนกะดกคือเก่าโอ้ย คักคักคัก ติ มะนาวทำเงินได้เนี่ย สังเกตดินพี่น้อง หมดงามกันหลายบาทนี่ พี่น้องเบิ่งเอาก็มะนาว ตอนนี้ขายกิโลละ10 บาทนี่ลำไยปิงปอง ก็บ่ค่อยดกนะ แต่ก็ติดลูก ติดหน่วยค่ะ ก็ตอนกิ่งไว้นำค่ะพี่น้อง มะนาวเป็นพิจิตร อันนี้เพิ่นตัดแต่งออกเนาะเพราะว่าเป็นมะนาวหลายปีแล้วค่ะพี่น้อง13 ปี ดินนี่ค่ะเบิ่งเอา ดำปื้อๆ บ่ให้ดกบ่ โอ้เบิ่ง โอ้ยเก็บตลอดปี ทั้งแล้งทั้งฝนค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาพวก นี่คือสวนมะนาวเป็นพิจิตร พันธุ์ดกพิเศษ ของลุงภาษป้าบุญค่ะ ดกมากๆ ก็ได้ธรรมดาเลยพี่น้องอันนี้บ่ได้ว่าเล่น อากาศก็ครึ้มฝนวันนี้ ก็เลยเป็นครึ้มๆแน่จักน้อย หล่นก็มีบ่ พี่น้อง มะนาวมะนาวมะนาว ฮะ ไปทางพุ้นกันนี่ ไปทางใดก็มีแต่ดก ซอกทุกมุม ยุงลายก็เยอะ หมดงามกันหลาย <laughs> ทางใด ปุ๊บ กายเลยละมา 10 โล ฮะ ทั้งแจกทั้งแถม กิโลละ 10 ทั้งแจกทั้งแถมพี่น้อง เอ้ย มะนาวในหน้าฝน ค่ะพี่น้อง ถ้าใครได้เข้ามาชมคลิปนี้ก็สิรู้ถึงความดกเนาะ ความดกของมะนาวแป้นพิจิตร พันธุ์ดกพิเศษ สมชื่อค่ะพี่น้อง อายุได้ 13-14 ปีแล้วค่ะ ปลูกคือปลูกในท่อ บ่มีก้นค่ะพี่น้อง เปิดโล่งเลย ท่อซีเมนต์ไม่มีก้น ปุ๋ยหลักก็คือปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ทุกปี ต้นใดบ่รอดก็เอาออก ปลูกอย่างอื่นทดแทน หรือว่าปลูกมะนาวต้นใหม่แทน เพราะว่าหยัง ตอนขยายพันธุ์เองค่ะพี่น้อง ตอนขายตอนปลูก ขายทั้งกิ่งตอน ขายทั้งหน่วยหมากมะนาวนี่แหละค่ะ สร้างรายได้ตลอดปีค่ะพี่น้อง หน้าฝนราคาถูกก็ขายตามถูกค่ะ บ่เป็นหยัง เยอะ ทั้งแจกทั้งแถม ส่วนหน้าแล้งราคาแพงกะใหญ่นำบ่ทันค่ะพี่น้อง เป็นท่อเปิดก้น ปุ๋ยหลักก็คือปุ๋ยขี้วัว ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆ บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอด ต้นไหนรอดก็แตกยอดแตกดอก ติดหน่วยดกมากค่ะพี่น้อง ออนซอนหลาย อันนี้คือเคล็ดลับ นี่ ดกอีหลี ของคนอื่นโอ้ย บ่ได้ฮาวนี่ค่ะพี่น้อง ขยันเอาปุ๋ยคอกใส่ ตัดแต่งกิ่ง เบิ่งดีกว่า ต้นกะแก่อีหลีพี่น้อง ปกตินะ ของคนอื่นนะ 10 กว่าปีนี่บ่ค่อยมีค่ะพี่น้อง อันนี้พูดเรื่องจริง บางต้นเนาะ บางท่อก็ปลูกพริก ปลูกมะฮุ่งเข้าไปทดแทนค่ะ อันนี้คือถ่ายทำให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เผื่อคนอยากปลูกหรือว่า มีหยังแนะนำก็บอกกันได้ค่ะ เบิ่งพี่น้องต้นนี้ มีแต่หน่วย ใบก็บ่มี แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ